นี่ครับ ลูกค้าจะมาเปลี่ยนโบฮะ เบิ้ลทางเจ๋งก่อนเขาบอกว่าโบเหรอ เฮ้ยมีได้ไงวะ
ประหยัด
หยิบไปดิ สงสัยแก้ไม่หายก็เลยเล่นของมา โอ้ยเฮีย
น่าจะอุดไว้แล้วลืม
ไปทำอะไรมาแน่เลย โอเคนะก็หลังจากที่ให้เจ๋งไปพาลูกค้าไปลอง ตอนแรกกะว่าจะ save ให้เขาไม่ต้องเปลี่ยนเทอร์โบเพราะเขาตั้งใจมาเปลี่ยนโบใช่ไหมพอไปลองเสร็จปุ๊บขึ้น step มอเตอร์ก็เลยบอกวิธีแก้ไปว่าหลายทางเลือกเขาก็เลยเลือกเป็นทางเลือกที่อยู่ระยะยาว 5-10 ปีขึ้นไปก็ เป็นเปลี่ยนเทอร์โบนะฮะ
ไปเรื่อยเลย แตกต่างจากตอนกลางวันไหม
แล้วเสียงมันดีกว่าเยอะเลย
ใช่มันดูมีพลังว่ะ
ไปดูในเฟซว่าเขามาแรกๆแล้วกับคนสุดท้าย ตอนนี้รู้แล้ว
<laughs> ได้สัมภาษณ์เอง
ก็ดีสมที่รอคอย
โอเคนะฮะก็เดี๋ยวให้เจ๋งพาลูกค้าไปลอง ไป
แล้วนะ ลอง
ลองรถไปไม่ได้เรา
ก็ลองได้นะ
ไม่ใช่ถามลุงสับระบงสับระเบิดอะไรนะ
เดี๋ยว
เอาโทรศัพท์ตัวเองไปทำไมอ่ะ
ก็เอาไปสองเครื่อง เอาไปไม่ได้เหรอ
บอกเขาด้วยมันก็ขอเรียกถ่ายคลิปหน่อย
ป่าลุงอ๋อนี่พี่อ้วนนี่ว่ะ โอ้ยลุงครับ ขออนุญาตถ่ายคลิปได้ไหมครับ
ได้ครับ ผมต้องปกติผมต้องเป็นคนขับ
ใช่ใช่ใช่นี่ต้องลองดูว่าแตกต่างจากเดิมเยอะไหม
อ๋อนี่ความเร็วนะ
ชอบไหม แต่มันมืดๆนะ
ผมดู อันนั้นประจำ
เว็บโบ
อ้าว
อ๋อ
เดี๋ยวของร้านนี่
โอเค ปกติก็ไม่ได้ซิ่งอะไรขนาดนั้นเนาะเน้นใช้งาน
ไม่เอาเวลาแซงอย่างเดียว ออกไปทางไหน
ทางหน้าปากซอย
โอ้ทางนี้เหรอปากซอยผมเข้ามาทางนี้
ปากซอยเหมือนกัน <laughs> อันนี้ปากซอยฝั่งลาดปลาเค้าอันนู้นปากซอยฝั่งเกษตร
GPS ผมจะบอกมันมาจะมาทางลาดปลาเค้ามันให้เข้ามาทางนี้
<laughs> มาจากไหนครับ
ลงจากทางด่วนมา
อ๋อ กลับรถแล้วเข้านี่เลยใช่ไหม หรือว่าทางด่วนนู้น
ครับ ไอ้ตรงรถติดติดไง
อ๋อ ไปเลยเถอะเลย เกือบได้เปลี่ยนโบใหม่ซะแล้ว <laughs>
ลุงบอกว่าเดี๋ยวพอออกจากนี่ปั๊บก็จะไป อู่จงสายสามนั้นแล้วก็บอกว่าแถมผ้าให้ผมมา
อ๋อ
พอดีรู้จักเจ้าของอู่อันนู้น
อ๋อ
จะไปบอกเขาว่า
ลูกน้องเขาทำแหละมั้งใช่ไหม
ได้ลูกน้องเขาทำเพราะผมนั่ง กินเหล้าอยู่กับแก
อ๋อ แต่
ทางซ้ายใช่ไหม
ตรงครับตรงครับแยกไว้แต่จริงๆก็ต้องบอกเขาแหละเนาะ
เพราะว่า
เขาจะได้
ยิ่งสนิท
เขาจะได้เตือนลูกน้องเขาเผื่อไป
เผื่อเป็นคันอื่นหรืออะไร
ใช่ เผื่อถ้าไม่ใช่คนรู้จักเรายุ่งเลยเขาด่าแน่นอน
ดีรถไม่พัง แล้วดูในคลิปบอกว่าให้เปลี่ยนตอน 2,500 พยายามฝึกทำอยู่ก็ไม่ ส่วนมากเปลี่ยนไว
<laughs> พอเปลี่ยนไวรอบมันร่วงเยอะทำให้เรากดคันเร่งเยอะ พอเรากดคันเร่งเยอะน้ำมันก็จ่ายเยอะ มันก็เลย ไม่อาจจะไม่ประหยัดเท่าคันอื่น
นี่ถ้าไปที่อื่นสงสัยโดนเปลี่ยนโบไปแล้วเขาไม่บอกมั้งว่ามีผ้านะ
อืม
ดีที่นี่บอก
น่าจะใช่แล้วแต่ที่ <laughs> ไม่แต่ละที่ก็เดาใจเขาไม่ถูกเลยเนาะ <laughs> ลองอัตราเร่งดูว่าดีกว่าเดิมไหม ปกติก็ขับประมาณนี้
ไม่ถึงขนาดนี้
อ๋อ
อันนี้จะดูว่ามันนุ่มหรือเปล่า
<laughs> อ๋อ รู้สึกไหม
มันแบบว่าเหยียบแล้วมันไวขึ้น
อ่า smooth ขึ้น แล้วก็มีกำลังมากขึ้น
อย่างนี้มันก็ประหยัดน้ำมันด้วยป่ะ
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราใช้คันเร่งน้อยกว่าเดิม ลองเหยียบดูเลยก็ได้ลองกดตก เนี่ยลองกดสุดดู กดไปเลย <laughs> โค้งมันเยอะโค้งมันเยอะ <laughs> พอได้ไหม
ใช่
เดี๋ยวอะ อ่ะลองเหยียบออกตัวดูว่าเป็นไง กำลังได้ไหม ปกติก็ใช้คันเร่งแค่เนี้ยเหรอ <laughs> ปกติขี่เร็วกว่านี้ไหม
ไม่ใครจังหวะนี้อยู่ในกรุงเทพมันขับได้นิดเดียว
อ๋อ อันนี้ขับเหมือนอารมณ์อยู่ในกรุงเทพ
อืมก็
เดี๋ยวพอถึงทางตรงลองขับเหมือนลองขับแบบอารมณ์อยู่ต่างจังหวัดหน่อย แบบว่าเร่งแซงทางขวา แบบเหมือนขี่รถเลนสวนนั้นแล้วเราต้องแซงทางขวาแต่ต้องแซงให้พ้น
ที่ว่าอยากเร็วก็ไว้เฉพาะตอนแซงแค่นี้
พอแซงเสร็จก็ยกแล้ว
ขับเร็วมากพออีกสักสองสามเสาไฟฟ้าก็เจอยิ้มอยู่เดี๋ยวก็ตามส่งนะ
<laughs> จะเฉยจะเฉย
อันนั้นไม่เฉย
อ๋อนั้นไม่เฉย อ่ะลองเหยียบดูสักเกียร์หนึ่ง
มี ลูกเครื่องยนต์เครื่อง
อ๋อ ก็ต้องตอนนี้เร่งขึ้นเร่งขึ้นไหม
ไม่ขึ้น
เดี๋ยวจอดซ้ายมือแป๊บนึงเอ้ยหรือไหลไหลเข้าห่วงอะไร เดี๋ยวเอาตัว safe scan เช็คหน่อย ส่วนมากตัวนี้ที่จะมีปัญหาหลักๆเลยก็แค่ ไอ้ step motor อะไรพวกนี้ step motor กับ พวก EGR อะไรพวกนี้เพิ่งโชว์เมื่อกี้เหรอ
เนี่ยเมื่อเร่งว่าที่ไอ้อัดเมื่อกี้
โอเค จะได้รู้ไงที่ล้อกดเยอะๆอยู่
<laughs>
จะได้รู้ว่ารถมีปัญหาอะไรไหม
พอเกิดเต็มที่ปั๊บได้ขึ้นเลย
อืม ยืนดับเครื่องแล้วก็ไอ้นี่ก็หายแล้วแต่ตัวโค้ดมันหายไง
อ๋อว่าเกิดจากอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ <laughs> จะได้เช็คแล้วดูว่ามันปัญหามาจากจุดไหน วิ่งประมาณกี่โลแล้วครับ
อันนี้ตัวเนี้ยอันเนี้ยนะ
อ่า ใช่
400,000 กว่านะ เพราะมัน16 ปี
เอาเรื่อง <laughs> ใช้งานเยอะนะ
ก็ มันก็ไม่กลัวอะไรเลยเท่าไหร่
อืม เคยเจอแบบวิ่งเป็นล้านกิโลอ่ะ แบบเลย900,000ไปแล้วอ่ะ
อืม
จนวนกลับมาอีกรอบนึง <laughs> อันนั้นเขาใช้คุ้มจริง
อันนี้ผมใช้ตั้งแต่ตอนป้ายแดงแล้วออกมาก็ใช้อยู่มือเดียว
อืม
อย่างนี้แล้วก็ตกแบบนี้
ใช่ครับจะดูแลมาดีตลอดเนาะใช่ไหม แยกวัดใจต้องค่อยๆแย่
กลัวมาใครกัน
รถแถวนี้เขาไม่ค่อยใส่เบรกกัน <laughs> เขาเอาใส่แบบเบรกที่รถคนอื่นเอา
อ๋อผมจะพูดอยู่แล้วว่า เอาแต่มาเบรกอยู่กันกับเรา
<laughs>
โอเคนะก็หลังจากที่ให้เจ๋งพาลูกค้าไปลอง ตอนแรกกะว่าจะ save ให้เขาไม่ต้องเปลี่ยนเทอร์โบเพราะเขาตั้งใจมาเปลี่ยนโบใช่ไหมพอไปลองเสร็จปุ๊บขึ้น step มอเตอร์ก็เลยบอกวิธีแก้ไปว่าหลายทางเลือกจะเปลี่ยน step จะเปลี่ยนอะไรอะไรก็ว่าไป เขาก็เลยเลือกเป็นทางเลือกที่อยู่ระยะยาว 5-10 ปีขึ้นไปก็เป็นเปลี่ยนเทอร์โบนะฮะก็จบไปแล้วนะฮะเดี๋ยว ตอนนี้จะให้เจ๋งพาไปลอง test อีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าประเด็นเลยคือนาเขาขับรถตอนคืนไม่ได้ก็เดี๋ยวให้เจ๋งขับเลยรอบนี้แต่ว่าพาไปดูหน่อยว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวพาลุงเขาไปลองอีกรอบกันแล้วครับ
ได้ข่าวนั่งแท็กซี่มา
<laughs> ไปลองกัน <laughs> เดี๋ยวผมขับให้นั่งรอบนี้ เสร็จยัง
โอ้โหพี่เจ๋งอัดไฟล์นะ
อ้าวพี่อ้วนบอกเสร็จแล้ว
เอิญ ปิดฝาโปงให้
เดิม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 
ไม่ใช่ไปทานลงเขาเข้าโค้ง108 109นะ
<laughs> ไอ้เหี้ย
ชอบขับเร็วๆสาดโค้งอยู่
<laughs> ปกติเขาก็ไม่ค่อยอยากจะไปกับกูอยู่แล้ว
ชอบขับเร็ว
ขับเร็วครับแต่ไม่ใช่คนขับรถเร็ว แยกแยะหน่อย
โอ้โห อย่าให้พูดเรื่องขับรถเร็วอะ
ทำ ไม่เคยเร็ว
สาบานไหม
ช่วงนี้หน้าฝนอย่าสาบานเลย
เอาก่อนหน้านั้นดิ
ไม่นะ
สาบาน
เสร็จยังเสร็จยัง จะระหว่างรอบางอัดไฟล์นะฮะ เราก็จะมาคุยกันเล่นๆ
ว่า
ปกติเนี่ย
คิดให้ดีนะคิดให้ดีนะ
<laughs> ปกติอัดไฟล์ก็ประมาณนี้นะไม่นานใช่ไหม
ใช่
ใช่
อ้าวไม่มีอะไรพูดเหรอ
<laughs> พูดแค่นี้แหละไม่พูดให้คนดูได้ยิน
อยากจะเล่นนะแต่ว่า
ไม่พูดให้คนดูเขารำคาญเฉยๆ <laughs>
กูก็รำคาญด้วย ไม่ใช่แค่คนดู กูนี่รำคาญหลายรอบเลย
โอเคขอโทษ
แล้วก็ไม่ใช่ขึ้นไปแล้วใบ้นะมันไม่มีอะไรเข้าใจปะ
อ๋อได้
คุยตลอดเวลาคุยคนเดียวก็คุยไปเถอะเดี๋ยวผมตัดเอง
อ๋อได้เคยคุยคนเดียวแล้วเดี๋ยวตำรวจเรียกไม่รู้เหมือนกันไม่รู้เป็นไร
คุยคนเดียวแล้วเขาจะเรียกได้ไงเขารู้เหรอ
ก็เปิดกระจกแล้วขี่บางทีจอดข้างทางยืนคุยคนเดียว
อ๋อ
โดนก็โดน
อย่างเงี้ยเขาสมควรเรียกน่าจะเป็นโรงพยาบาลมากกว่าไม่น่าจะเป็นตำรวจ
ก็วันนั้นที่ไปประกันที่สน.
อันนั้นไม่ใช่เรื่องคุยนะ <laughs> ให้พูดไหมล่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ พอรีบบอกว่ารีบเสร็จรีบไป
ให้พูดไหม
ไม่ต้องแล้วไม่เอาโหเป็นหมื่นกัน
กี่บาท อุ้ยแค่พูดเยอะนะ
พอ
แค่ยืนคุยคนเดียวนะเป็นหมื่นเลยอ่ะ
โอ้วันนั้นยืนคุยหลายคน
อ๋อ
โอ้ยนั่งหลายครั้ง
ล้อมหน้าล้อมหลังเลยนะ
ก็ตอนยิ่งขึ้นรถไปนี่โอ้ยล้อมใหญ่เลย
นั่งรถตู้ด้วยได้ข่าว
ใช่ VIP แม่ไม่ต้องขับรถไปเองไอ้สัตว์
รถตัวเองอ่ะ
ตำรวจขี่ไป ไอสัตว์เลยก็เป็นเรื่องคุยกันเล่นๆนะฮะไม่จริงจังเมื่อกี้
เรื่องจริงแต่มันเป็นเรื่องจริง
อ๋อ เอาเรื่องจริงมาคุยเล่นๆไอสัตว์ เดี๋ยวดูอารมณ์ การขับน่าจะรู้แหละเนาะ ฉัน
ก็เคยอยู่ในคลิปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะขับกลับบ้านได้ใช่ไหมเนี่ย
แต่ว่าไม่ได้ขับไวนะขับช้าๆนะขับได้อ่า
อ๋อไปเรื่อยๆเนาะคำๆนะโอ้โหน้ำเงินมาเชียว ไป หลังจากที่กลางวันไปลองกันมาแล้วมีปัญหานิดหน่อย ตามอายุรถของมันนะเนาะ
แค่เป็นสวเฉย
<laughs> สูงวัย
ๆ
<laughs> แต่ทางเส้นที่ลองโค้งมันเยอะด้วย
อ่า
และก็มืดด้วย
เห็นต้นบอกว่าพอเปลี่ยนเป็นไอ้รีแม็กไอ้ตัว4,900แล้วมันจะ นั่นกว่าใช่ไหมวิ่งดีกว่า
ใช่คนละเรื่อง คนละเรื่องเลย อันนี้ยังเหยียบธรรมดานะปกติตอนกลางวันก็คือเหมือนประมาณนี้เนาะ
ตอนนี้นี่ถือว่าขับธรรมดาอยู่
อันนี้ขับธรรมดาอยู่ <laughs> ยังไม่ได้กดอะไร
นุ่มดีนะ
เนี่ยเดินดีเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว120 130สบายสบาย
อย่างนี้ว่าเหมาะสำหรับแซง
ใช่เร่งแซงสบายสบายเลย ถ้าขับธรรมดาใช้ได้ยาวๆเลยแต่ถ้าเออาซัดเออาซัดเหมือนวัยรุ่นนะคัดไม่รอด
<laughs>
<laughs> เนี่ยถ้าขี่แบบปกติเร่งแซงปกติเลย แต่แล้วก็มา นะ ไปเรื่อยเลย แตกต่างจากตอนกลางวันไหม
แล้วเสียงมันดีกว่าเยอะด้วย
ใช่มันดูมีพลังว่ะมันนุ่มอ่ะแต่มันแน่น
ใช่แน่ คุ้มกว่าที่มาไกลๆ
<laughs> ต้องบอกว่าคุ้มกับการที่นั่งรอ
<laughs>
<laughs> ไม่เข้าไปรอในห้องแอร์ด้วยนะ
นั่งข้างนอกอะอากาศดีได้เห็นรถว่าเออมันถึงไหนแล้ว
อ๋อ
เคยดูในเฟซว่าเขามาแรกๆแล้วกับคนสุดท้าย ตอนนี้รู้แล้ว
อ่า <laughs> ได้สัมผัสเอง
ใช่เป็นเอง แต่ก็ดีสมที่รอคอย
<laughs>
พุ่งดีจัง
นานไม่ว่าแต่ต้องนานและจบนะ
ดีด้วย
<laughs> ลองขับกลับดูไหม
นะไม่เอา
<laughs> แนวตัวขี่ธรรมดา อันนี้เหยียบไม่ได้กดเยอะนะ เหมือนขี่ปกติ แต่รอบมาไว อันนี้ยังกดไม่สุด ขับเหมือนแบบขับเหมือนที่ลุงใช้งานในชีวิตประจำวันอ่ะ
เหมือนที่บอกในเฟซว่าเวลาถ้าจะเปลี่ยน เกียร์อะไรทีก็2,500รอบขึ้นไปเงี้ย
ใช่ประมาณ 2,500
ขึ้นไป
2,500 3,000ประมาณนี้ ไม่ได้ใช้คันเร่งเยอะมาก เนี่ยถ้าขี่ปกติก็ขี่ได้บูทก็มาเลยแต่แล้วก็มาเลยเกียร์สี่ก็มา ปกติก็ไม่ได้ขับอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ จะมีเร็วก็เวลาพวกแซงรถใหญ่แซงอะไร
ใช่ ออกต่างจังหวัดอย่างนี้เราต้อง
ก็แซงก็ต้องแซงให้ขาด
ใช่ <laughs> แล้วต้องมองไกลด้วยเนาะ <laughs> แซงไม่พ้นรถเลนนู้นสวนไม่ <laughs> step นี้ก็โอเคแล้ว ดูแลแค่ service ต่างไอ้พวกน้ำมันเครื่องอะไรพวกนี้ก็พอแล้ว ไส้กรองดูแลหน่อย
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ ตอนแรกว่าจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องวันนี้ก็
ไม่ทัน
ผิดแผนไปแล้ว
<laughs> ผิดแผนผิดแผน มืดมืดไปหน่อย <laughs> 2 ทุ่มแล้ว อันนี้ต้องกลับสมุทรปราการหรือสมุทรสาครนะ
แถวสมุทรสาคร ไม่ถึงดีแค่แถวด่านช่างเลย
อ๋อ ก็ถือว่าไกลอยู่เหมือนกัน
ถ้าทางด่วนไม่ติดก็สบาย
อืม 2 ทุ่มกว่าแล้วไม่ค่อยติดเท่าไหร่แล้วมั้ง
กลัวมันหยุด3 วันเนี่ยพรุ่งนี้เขาหยุดกันศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ้าวพรุ่งนี้เป็นวันอะไร
เขาหยุดชดเชยวันมหิดล
อ๋อ
ตอนแรกว่าจะมาพรุ่งนี้กลัวมาวันนี้ดีกว่า
พรุ่งนี้เดี๋ยวเพอคนเยอะอีก
อ๋อใช่ก็หยุดกันนะยิ่งเข้ามาใหญ่
<laughs> ใช่ กลายเป็นดึกเลย
นี่ขนาดนี้ว่าตกน้อยๆยังเยอะ
<laughs> ปกติถ้าไม่มีปัญหาอะไรมากก็จบตั้งแต่เช้าแล้ว
ที่ว่าจะเทสเสร็จแล้วก็กลับได้
ใช่
พอเหยียบจึ๊กก็ลูกเครื่องขึ้นเลยแล้ว
อ่า
กลายเป็นดีพร้อมแล้วทีนี้
ใช่ <laughs> มันต้องลองไงมันต้องกดอย่างเงี้ยปกติที่ลองกันนะมันจะได้เราจะได้รู้ไงว่ารถมันมีปัญหาอะไรไหม ถ้าอยู่ดีแบบทำเสร็จปุ๊บแล้วปล่อยให้กลับเลยอย่างเงี้ยถ้ามันมีปัญหาถ้าเอาไปใช้แล้วมีปัญหาอย่างเงี้ยมันจะไม่สบายใจ
อ่าถูกแล้ว
ใช่ลุงเองจะไม่สบายใจ <laughs> เพราะแบบเอามาทำแล้วเนาะ
อืม
แล้วขับกลับได้ใช่ไหม
<laughs> ลืมหาที่นอนจองไว้แถวนี้
<laughs> ก็จบกันไปแล้วนะครับกับรถคุณลุงเดิมๆ นี่คุณลุงใช้ เป็นเกินครบ เดี๋ยวให้น้องออกบิลให้ ก็ขอลากันไปก่อนแล้วกันนะฮะกับคลิปรถคุณลุง ถือว่าจบงานได้ดีฮะ ไปแล้วสวัสดี